ผาจูบกันจูบกันตรงนั้นนะครับ มันจุ๊บจุ๊บกันนะครับ ไม่เห็นพวกโครงกระดูกอะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ มนุษย์ยุคโบราณน่าจะอาศัยนั่งเล่นประชุมกันบนหินนี้แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าไปขโมยสมบัติเขานะครับ เดี๋ยวเขามาเอาคืนนะครับโมเยอะนะครับ ไปดีกว่าเฮ้ยขนลุกขนลุก สวัสดีครับ ผมวรวิทย์นะครับ ในตอนนี้ผมมาถึงอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ โดยที่นี่นะครับ ใกล้ๆนี้มีผาจูบกันนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ส่วนข้างล่างนั้นเป็นแม่น้ำแม่แจ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย เดินมาแป๊บเดียวนะครับ ก็ พอจะเห็นแล้วแวบๆนะครับ ตรงนู้นเลย นู่น แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นที่ที่เขาใช้ชมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆสักหน่อยนะครับ เดินไปต่อนะครับว่า ข้างหน้าจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับ โดยแม่น้ำเนี่ยแรงน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห แม่น้ำจะขุ่นๆหน่อย ไปต่อนะครับ หลังจากเดินมานะครับ ห่างจากที่จอดรถนะครับ ประมาณ 150 เมตรนะครับ ก็มาถึงแล้ว จุดชมวิว จุดชมผาจูบกันนะครับ นี่เลย ออบหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ว้าว สวยงาม นี่เลย โอ้พวกหินอะไรก็สวยงามมากนะครับ ข้างล่างนั้น เป็นลายแบบนี้เลย ผมว่าน้ำแรงน่ากลัวนะครับ ดูเลย โอ้โห ถ้าลงไปนี่โดนน้ำดูดแน่นะครับ ดูตรงนั้น น่ากลัวมาก โอ้โห โดยแม่น้ำไหลตาม ห้วยนะครับ เป็นแม่น้ำแม่แจ่มนะครับ ไหลลึกมาก มีแต่หินนะครับ ข้างล่าง ปลาไม่รู้มีหรือเปล่า เพราะมองไม่เห็นนะครับ ก็นั่นเลย ผาจูบกัน มันจูบกันตรงนั้นนะครับ มันจุบจุบกันนะครับ แล้วก็แม่น้ำนี้ก็ลอดผ่านช่องเล็กๆ ไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนนู้นนะครับ ก็จะมีสะพานด้วยนะครับ นู่นเลย สูงมาก รู้สึกว่าทางขึ้นจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะขึ้นไปด้วยนะครับ ว่าบนสะพานนู้นมันจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ขอถ่ายรูปอะไรตรงนี้ก่อนละกันนะครับ นี่เลยผาจูบกันนะครับ อยากจูบบ้างจังเลยนะครับ สุดยอด โอเค เดี๋ยวผมก็จะขึ้นนี่นะครับ โอ้ยขึ้นทางนี้ ขึ้นไปนะครับ ดูว่าอยู่บนนู้นแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เส้นทางขึ้นน่าจะเป็นเส้นทางเดินเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย ว้าว สวยงามดีนะครับ น้ำแรง ก็จะเป็นพวกบันไดนะครับแล้วก็ เส้นทางเล็กๆแบบนี้ โอ้ย ไม่ไกลนะครับเดินนิดเดียว แต่ว่าคนกลัวความสูงกลัวความชันเนี่ย อาจจะต้อง แย่หน่อยนะครับเพราะว่านี่เลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับมีพวก ที่กั้นอะไรเรียบร้อย นี่ก็จะเดินไปตามหน้าผาแบบนี้ นี่เลย แต่ไม่ต้องกลัวตกนะครับมี ไอ้พวกนี้กั้นอยู่ แจ๋ว นี่ เป็นเหว ขึ้นไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ผมมีพลังเยอะวิ่งอย่างเดียว นี่ ที่นี่ฮอต รับน้ำหนักได้500กิโลกรัมนะครับไม่ต้องห่วง ว้าว นี่เลยโอ้โห ก็จะหวาดเสียวหวาดเสียวหน่อย โอ้โห ที่นี่จอมทอง โอ้โห นี่มันสวยงามจังเลย หรือเมื่อกี้นั้น ผมก็อยู่ตรงโน้นนะครับ มีถนนมาถึงแต่ว่าเขาไม่ให้รถเข้ามานะครับ รถจอดห่างจากนี่ ห่างจากตรงนี้นะครับไปประมาณ150เมตรนิดเดียวนะครับใกล้ๆ โอ้แม่น้ำก็ แรง ไหลลงมา ลอดตรงผาจูบกันนะครับ แล้วก็ใต้สะพานแล้วก็ มานี่เลย ออกทางฝั่งด้านนี้ พวกผาเนี่ยลายสวยงามมาก นั่นเลย ก็ไหลไปนู่นเลย ไหลไปเลียบถนนสาย ออบหลวงนี่นะครับสายเข้าอุทยานออบหลวงจากอำเภอฮอดนะครับ แล้วก็ไหลลงแล้วก็ไปลงรวมแม่น้ำปิงนะครับ ที่นี่ฮอตจอมทอง โห มีอะไรแปลกจังเลยเนี่ย ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ หลุมฝังศพมนุษย์โบราณภาพเขียนสีโบราณ โอ้น่าสนใจดีนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะไกลหรือเปล่า ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะครับมาคนเดียวด้วยนะครับ <laughs> ที่จริงมากับมั่วนะครับแต่ว่าพอดีเมื่อเช้ารถผมพังนะครับทำให้ผมต้อง เข้าตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมหลงอยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปซ่อมรถได้นะครับแล้วก็ผมก็ ค่อยๆมาก่อนนะครับส่วนมั่วเนี่ยมั่วจะแวะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับแล้วก็ค่อยอ้อมมาทางนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเจอกันตรงที่พักนะครับแต่ไม่รู้ว่าพักที่ไหนส่วน ตอนนี้ผมก็มาถึงตรง หินจูบกันนะครับแล้วก็เห็นบอกมีหลุมฝังศพมนุษย์โบราณด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่านะครับมาคนเดียวด้วยแต่ว่าแดดจ้าๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่ในป่าก็มาเยอะแล้วนะครับไม่ต้องห่วงโอ้โหมันก็จะขึ้นตามหินไป นี่เลยขึ้นตามทางนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปว่า เอ้า อ๋อ เขาห้ามเข้าทางนี้นะครับไม่ใช่ว่าห้ามเข้าทางนี้ทางนี้เข้าได้ โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งวิ่งไปดูนะครับว่าไกลหรือเปล่า ขึ้นมา ประมาณ 20-30 เมตรนะครับก็ มาถึงแล้ว มีที่ให้นั่งพักด้วย ว้าว แล้วก็มีป้าย อะไรนี่ หลุมฝังศพ สุสานมนุษย์โบราณ โอ้ย ใครอยากรู้รายละเอียด หยุดคลิปแล้วก็อ่านเอานะครับ นี่เลย ไปดูใกล้ๆนะครับ ว่า โอ้ ไม่เห็นพวก โครงกระดูกอะไรเลยนะครับไม่รู้ว่า ยังอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ถ้าสมมุติว่า แดดไม่มีเนี่ยแบบครึ้มๆเนี่ยผมไม่กล้าดูนะครับ <laughs> ผมวิ่งหนีเลยนะครับ แต่ว่าแดดมันแรงก็ไม่ต้องกลัว นี่ เป็นหลุมแบบนี้ มนุษย์โบราณนะครับ ไม่ใช่มนุษย์ยุคนี้ แล้วก็มี นี่ด้วย ขึ้นไปดูหินแกรนิต แล้วก็ดินโป่งนะครับแต่ ผมไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนนะครับผมคงไม่ไปนะครับ เข้าไปในป่านู่นเลย มาคนเดียวด้วยนะครับ ไม่ค่อยกล้าไปไกลนะครับ แค่บนนี้ก็แบบ วังเวงวังเวงแล้วนะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นแถวบ้านผมเนี่ยผมไปทั่วแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่บ้านผมผมก็ไม่กล้าไปนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้จักป่านะครับว่า ป่าพวกนี้มี สัตว์ป่าน่ากลัวมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่านะครับ ถ้าแถวบ้านเนี่ยผมรู้อยู่แล้วนะครับผมไม่กลัว นี่ โอ้โห พอดีคนนอนนะครับ มนุษย์โบราณ เป็นยุคโลหะตอนปลายนะครับยุคสำริดนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นข้อความเมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าเอาใส่แผ่น โลหะ เดี๋ยวนี้เป็น แผ่น อะไรไม้อัดนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงหินก้อนนี้นะครับ เป็นก้อนใหญ่เลย ซึ่งคิดว่ามนุษย์ยุคโบราณน่าจะอาศัยนั่งเล่นประชุมกันบนหินนี้โอ้โหอันนี้ผมสันนิษฐานเองนะครับ ส่วนภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาหินที่ใหญ่และยาวมากนะครับมนุษย์อาจจะอาศัยอยู่นะครับ ตามพวกหน้าผาตามพวกถ้ำอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ล่าสัตว์แถวนี้แล้วก็ใช้แม่น้ำแม่แจ่มอันนี้นะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานเองนะครับ น่ากลัวอยู่นะเนี่ย ถ้าเขาไม่ใช่ทำเป็นที่ท่องเที่ยว ไปเจออยู่ในป่าแบบนี้นี่โอ้โห สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นหลุมศพมนุษย์โบราณนะครับรีบเพ่นเด็ดขาดนะครับ ถ้าคนกลัวนะครับแต่ถ้าคนไม่กลัวก็ต้อง ไม่เพ่น รีบหาสมบัตินะครับ แต่ต้องระวังนะครับถ้าไปขโมยสมบัติเขานะครับเดี๋ยวเขาจะแบบ มาเอาคืนนะครับ ไปดีกว่านะครับ โมเยอะนะครับไปดีกว่าเฮ้ยขนลุกขนลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ่งวิ่งทำให้ยิ่งกลัวต้องค่อยๆเดินนะครับโอ้โห ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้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  ซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่แค่ข้างบนนี้นะครับใกล้ๆใกล้ๆจาก ผาจูบกันอันนี้ โอ้ย แจ๋วเลยทีเดียว ว้าว ว้าว ก็จะหวาดเสียวหน่อยๆว้าว สวยงาม คล้ายๆกับแกรนด์แคนยอนเลยนะครับแต่แค่มันสูงไม่เท่านะครับแกรนด์แคนยอนที่สหรัฐอเมริกานะครับไม่รู้รัฐอะไรลืมไปแล้วนะครับ ก็นี่ ว้าวฝั่งนี้มัน มีเงานะครับทำไมมองไม่ค่อยเห็น ดำๆหน่อยส่วนฝั่งนี้ ก็มีเงาเหมือนกันแต่มองเห็นอ้าวทำไมล่ะเนี่ย โอ้ ข้างหนึ่งเงาข้างหนึ่งแดดแรงนะครับทำให้แบบ มันไม่เสมอกัน โอเค ไปดีกว่านะครับ ซึ่งคนเดียวก็ วังเวงอยู่นะครับ แค่เดินมาจาก ตรงที่จอดรถนู่นนะครับมานี่มาถึงตรงนั้นประมาณ150เมตร มานี่ประมาณสัก50เมตรนะครับประมาณแค่200เมตรนะครับอุ้ย ตกใจหมดนะครับนึกว่า มนุษย์โบราณมาโอ้โห เมื่อกี้โผล่มาจากหลังก้อนหินนะครับผมนี่ ตกใจเลยนะครับว่าโอ้โห อะไรกันนี่ผมนึกว่ามนุษย์โบราณมาหาผมซะแล้วนะครับที่ไหนได้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ แจ๋วเลย เป็นฝรั่งนะครับ เขาน่าจะเดินตามหน้าผานะครับ เพื่อที่จะ เขาน่าจะขึ้นหินแกรนิตนะครับ แล้วก็ลงมาตามหน้าผาด้านขวามือนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูทุกคนโอ้ยไม่ได้มาดูทุกคน พามาดูหินนะครับสองอันจูบกันตรง แล้วก็เป็นทางน้ำผ่านไปนะครับเขาเรียกว่าผาหินจูบแล้วก็ เผลอเห็นป้ายไปดูสุสานมนุษย์โบราณนะครับทำให้ผมขนลุกนะครับ อยู่ในป่าคนเดียว ก็ขนลุกเล่นๆไปงั้นแหละนะครับ ไม่กลัวหรอกนะครับ กลางวันแสกๆ ถ้ากลางคืนก็กลัวอยู่นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่า ผมจะไปไหนไปนอนอะไรยังไงที่ไหนต่อนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ ก่อนคลิป ที่ผมหลงอยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ หลังจากบ้านไมโครเวฟเสร็จนะครับ ก็ ขึ้นแม่ฮ่องสอน ไปปางอุ๋งนะครับ ที่เขาพายเรือนะครับ อ่างเก็บน้ำแล้วก็ไปบ้านรักไทยนะครับ ที่เป็นหมู่บ้านที่ เขาชอบไปพักผ่อนนะครับ คล้ายๆเป็นหมู่บ้านของคนจีนนะครับ แต่ที่จริงแล้วมีทั้งจีนไทยใหญ่นะครับ แล้วก็พวก ว้าอะไรพวกนี้นะครับ มีหลายเผ่าอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ที่ดังเพราะว่าเขาทำเป็นที่ท่องเที่ยวคล้ายๆกับในเมืองจีนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ รีบไปละ เดี๋ยวมืดนะครับ เดี๋ยวมืดแล้วมนุษย์โบราณมาอีกโอ้